ครับสวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี เอ่อ เรื่องใหม่ๆใน You Tube แซ่บอีหลีวิถีอีสานครับ วันนี้วันจันทร์ยี่สิบสองกุมภาพันธ์ สองห้า หกสามครับเวลาก็สิบสองนาฬิกาหรือ บ่ายโมงครับประมาณการครับผม วันนี้ได้นำวัวมาเลี้ยงอยู่ทุ่งหนองผือหลมครับ วันนี้ก็ได้มาเจอทีมงาน วันแรกเลี้ยงวัวเลี้ยงควายครับวันนี้มาหลายสามสี่เจ้าวัวสองเจ้า ควายสองเจ้าครับวันนี้มี มาด้วยกันก็ ครับ วันนี้จะไปสัมภาษณ์เจ้าของควายสองเจ้าครับ ว่า มีควายกี่ตัวครับผม อัน เจ้าซื้อหยังก่อ
เพิ่ง
เพิ่ง ซื้อเพิ่งบ่
คือเพิ่ง
โอ้ซื้อเพิ่ง อันมาเลี้ยงควาย
มาเลี้ยงกล้วย
อันควายผู้ใดล่ะนะครับเนี่ย
กล้วยพอ
โอ้ยควายพ่อ ควายจักโต
ห้าสิบสอง Oh no!
ควายห้าสิบโต อ่าซื้อเพิ่งครับเพิ่นมามามาเลี้ยงควายควายควายพ่อ มื้อนี้ก็นั่งอยู่ห่ม ตามอาจารย์สายครับหมาก็มีครับอันนั้น หมาของพญาพรอันนี้หมาของ อันพูนซื้อเผิงครับมันซื้อ อีเสือบักโบอีหยังก่อนน้อยๆนี่
มินตา
มินตานะโอ้มินตาครับมานั่นกันห่อเข่าครับยังบ่ได้กินข้าวครับ อ่า ไว้พออครับพออครับ สิบห้าสิบสองบ่ห้าสิบสองตัวเนาะ
สอง
ครับว่าสิไปทายอันคุ้ย มันกระจายกระจายอยู่ไรมันมีคุ้ยสองเจ้ามาพ่อกันครับมื้อนี้ อันอันนี้คุ้ยปลาพอนปลาพอนกับไม่ครับตาฤาษี ครับจักตัวคุ้ยเจ้าพ่อใหญ่พอนแปดแปดตัวเนาะ คุ้ย มั่วกันครับ ปั่นป่วนหนหัวครับ พ่อกันไหมครับ อ่าทายไอ้ อันคุ้ยนี่ผมสงสัยสิทายมุมสูงครับทายอย่างนี้เอาว่าเป็นหยัง อยาก อันคุ้ยพออ เพิ่นจ้างจ้าง อันเอาคนตั้งสายาเจ้าก็เลยเนาะพอบอเป็นผู้เลี้ยงเนาะ พออ เออพอบอนี่ผู้พอบอนี่ผู้บังคับบัญชาคุ้ยเด้อพี่น้องเด้อจำไว้ดีเด้อนี่ผู้ใด ผมก็บ่เคยเห็นว่าคุ้ยหลายปานนี้ผู้ใดสิเลี้ยงคุ้ยเนาะพี่น้องเนาะ ลองเบิ่งครับสิบตัวเศร้าตัวนี่ก็พอแห้งแล้วครับเอา เจอกันผมสิถ่ายภาพมุมสูงครับให้เบิ่งว่า ไปหาถ่ายเทละตัวว่าจะคุ้ยต่ำครับมันคุ้ยคนแน่มันจ้ากระจายอยู่กับคุ้ยมันหลายอยู่ดีครับ ครับสวัสดีครับผม ดูครับทีนี้ควาย มาแล้วครับ ทีมงานควายครับ ไปแล้วครับ ไป ไป
โดงกับบ่มีหู
ครับดูครับควาย เจ้านี้ควายพออครับ ผบ
หูใส่จบเจียดอก
ท่านดึง
ก็บ่เฮ็ดหูใส่จบเจีย หูไหน เกือบห้าง
ดึงหัวหน้าหัวหน้าฝูงจ่าฝูงครับ ที่ยังซื้อมันน่ะ ที่สงครามโอ้ ครับ ไปละไปไปไป
เดี๋ยวบางอีลุงลำพ้น
ไปละเร็วเร็วเร็วไป
คนไปรอดน้ำ
นี่กำลังเคลื่อนแล้วครับ ควายฝูงควายครับโน่น ไปแล้วพี่น้อง ไปแล้วครับ ที่ตรงนี้ทุ่งน้องถั่วลมเขาไถ ไปแล้วครับ โน่นครับฝูงควาย เจ้านี้ห้าสิบสองตัวครับ เนี่ย โน่นยังอยู่ทุ่งหนึ่งอีกฝูงหนึ่งครับ มันว่า แนวคนนั้น ผมทั้งหน้าบ่มีทั้งหลังบ่มีมันจะว่าดึงขนาด <laughs> ไปแล้วครับ อันนี้ป้าพร จับเอาบักหลอนครับมันไปติดเสริงครับ มีลูกชายเดียวก็ลำบากใจครับ ไปแล้วครับจะลงสงครามแม่น้ำสงครามแล้วครับ ทีมงาน ไป ปล่อยแล้วครับ ไปแล้วครับ ไปแล้ว อีกพวก อยู่ทุ่งนานู่นยังไม่มาครับ นู่นทั้งวัวทั้งควายครับผมเออควายครับ อีสานครับ โอ้ครับซุ่มในอยู่ในป่ามันก็ตั้งหากครับแต่กระจายกันอยู่ครับ ซุ่มนี่อยู่ข้างนอกครับควายครับผม รอบๆครับ ครับ ซุ่มนี่ตั้งหากครับ ซุ่มอยู่ในป่ามันก็อีกฝูงหนึงกับฝูงข้างในครับอันนี้เพิ่งขึ้นจากหนอง ครับผม กล้วยหน่อยกล้วยใหญ่ครับ ห้าสิบสองโตครับกล้วยเจ้านี่ครับผม ครับผม ห้าสิบสอง กล้วย หลายทีครับ กล้วยหลายครับ พูด พูดก็มีครับ พี่ยูพี่ก็มีครับ วันนี้มาพ่อกันพอดี ครับ กล้วยสองเจ้า พอน ไปพี่แล้ว ขึ้นแล้วครับลงมาต้องพุ่น ผมยังอยู่ในป่าครับ กล้วยห้าสิบสองโตครับ ไปเร็วๆครับ ไปไปด้วยความรวดเร็วครับ แมบอยู่น้ำอยู่นอนอยู่น้ำนี่ก็มีครับผม แค่นี้ก่อนครับค่อยเจอกัน ช็อตต่อไปสวัสดีครับผม